โอ้ยหนูโกะหนูแสบตาหวานกินเรียงกันเลยลูกโอ้ เวลาพี่หนูแสบมากินนี่เด็กๆก็จะมากินด้วยครับน้องๆเนี่ยชอบ ตัวติดกับพี่หนูแสบ ดีลูก โอ้ยตาหวานนี่ยิ่งติดพี่หนูแสบมาโกะอิ่มแล้วเลยตาหวาน ตัวใหญ่กว่าพี่หนูแสบแล้วยังมาดูดนมพี่หนูแสบอยู่เลย แสนแสบไหนบอกว่ามาเฝ้าตึกไงออกมาทำงานหน้าที่รปภไงครับ ทำไมนอนหลับยามอย่างเงี้ยลูก ดูเขานอน เห็นนะเมื่อกี้มีคนเอาขนมมาให้กินโอ้ย ป้าชื่ออยู่ไหม โกะย้ายมาอยู่นี่แหละโกะ ห้องใหม่ห้องใหม่ไม่ต้องกลัวลูกเดี๋ยวพ่อจัดของก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้นจะวิ่งออกห้องอย่างเดียวเลย เด็กๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจกันลูกยังงงๆกันอยู่นะครับ ลงมา พี่ว่าไปหาหมอมาแล้วนะครับก็ ปอดก็โอเคขึ้นนะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่า 100% เท่าไหร่ อ๋อแล้วนี่น้ำตาไปโดนอะไรมาลูก เล่นอะไร เจาะเลือดด้วยนะเดี๋ยวคุณหมอถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะไม่โทรมานะ ถ้ามีปัญหาก็จะโทรมาบอกนะเจาะเลือดเดี๋ยวพ่อออกให้นะคะ ยังย้ายของไม่เสร็จเลยลูก เป็นไงคะถั่วดำใส่ชุดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ใส่หมอนก็หลุดคอล่าก็ดิ้นนะครับ ชุดนี้ของพี่หนูแสบของพี่น้ำตาลลูก <laughs> เป็นไงคะ หนูแสบ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของจะไว้ของแค่กระบะทรายไว้ข้างล่างแล้วก็ วางของบนชั้นนี้แล้วก็ พวกนี้ก็จะไม่เอาไว้นะครับข้างบนมันจะมีเป็นไม้อยู่มันจะโยกหน่อยเดี๋ยวผมจะหนุนดู มันเป็นชั้นวางของนะเขาให้เขานอนมานานแล้วเป็นสกายวอล์กเป็นสกายวอล์กเพราะมันเป็นกระจกเนาะมันมองเห็นข้างล่างนี่เป็นสกายวอล์กของหนูแสบกับแสนแสบเขานะครับ โอ้ใครอยู่ข้างใต้นะพี่อ้วนเอาพี่อ้วนอยู่ข้างนั้นนะคะ <laughs> เดินเล่นไปทั่วห้องนะครับพี่อ้วน โอเคค่อยๆทยอยขนนะครับ อู้ จ้า ไปต่อไหมไปต่อตู้เย็นไหม
ขวางช่องทางการจราจรครับ เมื่อเวลาประมาณ 15:20 น.ของเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ในภาพบันไดก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ติดตั้ง
พี่อ้วนไปไหนคะ อ๋อ เดินไปแต่งตัวตรงโน้นเหรอคะ บีบฉี่กินข้าวตอนเที่ยงนะครับ ไปไหนลูกพี่อ้วนโอ้ผิวผิวผิวโอ้แสบ ไปไหนคะว่าเก็บขยะไม่เสร็จเลย โอ้โหผิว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 โอ้โหผิว ผิวผิวผิวโอ้โหไปยาวเลยลูกโอ้
วันก่อนนั่น เจ้าดูเป็นห่วงข้ามากเลย วันไหนล่ะ ก็วันนั้นยังไงเล่า ตอนเจ้าโอบข้าไว้ในอ้อมแขน
กินไว้ได้ท้องแดง เหลือไว้ให้เหล่บ้างเนอะ เอาไว้ทำสีก็ดีจ้ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ครับจับเลี้ยงกินข้าวครับ เดี๋ยวไปเฉาก๊วยทางโน้นก่อนนะบ๊ายบาย เฉาก๊วย เขาก็น่าจะมีคนให้หลายคนนะครับแถวๆเนี้ย ไปละ โอ้ฉลาดจังเลยลูกอย่าเปิดอย่าเปิดเดี๋ยวประตูมันพังลูก เดี๋ยวประตูมันพัง สวัสดีวันสงกรานต์ครับ นี่เจ้าถิ่นนะครับพอดี ตัวหนึ่งเตี้ยนะตัวหนึ่งขายสูงกว่า เขาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพอดีเอาอาหารมาให้ตัวเล็กกับมะขามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้วนไปผ่าตัดแล้วเอ้ยวันพุธสิ นี่ ตัวเตี้ยแต่ใจสู้นี่เขาเป็นคู่หูกันนะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น มาสาวไปกินข้าวกันจะได้ไปตรวจตึก เร็วๆสงกรานต์ ต้องดูแลดิ กินซะจะได้มีแรงไปตรวจตึก สงกรานต์รถหายบ่อยนะแสนแสบ ต้องทำหน้าที่ดีนะเว้ย เขาพองนิสัยไม่ดีนะตัวดำจะกินก็มือผลักออกไปนะเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอครับ เป็นแก๊งขาวดำไม่ใช่เหรอมีอยู่สองคนเองเนี่ยฮะ อยู่กันสองตัวเนี่ย เข้าคนอื่นก็ไม่ค่อยได้นะฮะ เขาเป็นแมวตะกะนะครับ เดี๋ยวทราบวันนี้มาตึกนี้เหรอ พรุ่งนี้พี่อ้วน ไปเอาลวดที่กามออกแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาส่งลูกด้วยนะ นุช ทำไมเราเห็นปีใหม่สงกรานต์นุชไม่ไปไหนเลย เรามาอยู่นี่2 ปีแล้วเห็นนุชอยู่ตลอดเลย ทำไมไม่ไปไหนบ้าง ก็ผมห่วงคุณไงคุณแสนแสบ รู้ไหม ห่วงคนนี้แหละเมื่อก่อนตอนยังไม่มีแมวป่วยก็ห่วงคุณนี่แหละ ห่วงว่าขึ้นไปรอแล้วไม่เจอใคร รู้ไหม ใครๆก็เป็นห่วงสาวทั้งนั้นแหละสาวไม่ค่อยห่วงคนอื่น เวลาหายไปไหนก็ไม่โทรมาบอกเลยเห็นไหมเนี่ย เอาป้ายให้ใส่ก็ชอบไปทำหายเนี่ย ดูทำหน้าครับ เอาไป เข้าไปนอนในตึกจะได้ปลอดภัยไม่กัดกับทองแดง รถไม่ชนแล้วก็เย็นด้วยพื้นมันเย็น ไป ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะวิ่งตามอย่างไวนะครับเดี๋ยวนี้ช้าแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอโอเค อ๋อต้องตรวจตาตึกใช่ไหมครับ ทำงานดีๆนะเดี๋ยวดุ๊ดมีรางวัลให้นะเฝ้าตึกดีๆโอเคป่ะ <laughs> นะพรุ่งนี้เช้ามารอนะเดี๋ยวพาพี่อ้วนไปโรงพยาบาลนะครับครับ หน้าตามันไม่ค่อยน่าเชื่อไว้ใจได้